สวัสดีน้องท่าน ผมก็ออกเดินทางนะ เอารถยนต์ไปนะรอบนี้ ตอนแรกว่าจะทำเตียงนอนนะท่านอุตสาห์พันแผลยังดีเลยนะครับ แต่ว่ามีข่าวดีมาเราก็รีบไปก่อนนะ เดี๋ยวข่าวดีจะ
สวัสดีค่ะ
ไม่ทันการนะพี่น้องเอ้ย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
นะผมได้ยินว่าจะมีข่าวดีเนี่ยผมรีบเลยนะทุกท่าน เพราะว่าสงสารนะฮะ สงสารเด็กนะทุกท่าน สงสารเด็กตาดำๆเมื่อวานนะครับ FC จำเหตุการณ์เมื่อวานได้ไหม ที่มี4ชีวิตนะฮะ เข็นล้อมาจากจังหวัดอะไรนะค่อยลืมละ
โอ้ยบ้านนาเพียง จังหวัดสกลนี่แหละ
มาจากบ้านนาเพียงนะทุกท่าน มาจากบ้านนาเพียงมาที่ห้วยกอกนะ จะมา
ที่
กุศกอยกุศกอยมากุศกอยไม่มันห้วยกอกเฉยเลยอ่ะพูดใหม่แล้วกันนะเมื่อวานมีเหตุการณ์ก็คือ4ชีวิตนะฮะเข็นล้อนะฮะมาจากนาเพียงนะทุกท่านเพื่อที่จะไปหาญาตินะครับ ที่บ้านกุศกอยนะฮะที่บ้านกุศกอยนะทุกท่าน ซึ่งบ้านกุศกอยก็อยู่แถวๆนี้แหละนะครับ อยู่ในเขตตำบลโพธินี่แหละนะครับ อยู่ในเขตตำบลโพธิไพศาลนี่แหละเพียงแต่ว่ามันห่างจากตำบลตัวตำบลเนี่ยประมาณ10กว่ากิโลนะทุกท่านนะฮะซึ่งเราก็ได้เห็นนะครับว่าเขาเข็นนะล้อมาไกล เพื่อจะไปหาญาติครั้งสุดท้ายนะเพราะว่าเพิ่นเป็นมะเร็งนะทุกท่านเป็นมะเร็งเนาะนะส่วนเด็กตัวเล็กๆนะฮะก็เป็นเด็กน้อยที่แม่เพิ่นคลอดลูกแล้วก็เอามาทิ้งให้คุณยายเพิ่นเลี้ยงนะทุกท่าน คุณยายก็ดูแล้วก็น่าเห็นใจน่าสงสารน่าจะไม่มีอะไรกินนะ ดูแล้วน่าจะไม่ค่อยได้กินข้าวนะทุกท่านผอมซูบเชียวแต่ละคนนะ แล้วก็ เท้าเป็นแผลเนี่ยไม่สามารถเดินเองได้ ต้องให้ลูกๆหลานๆเนี่ยเข็นใส่ล้อมาเข็นใส่ล้อมาหาญาตินะครับ ระยะเวลาเพิ่นเข็นก็ประมาณ2วันนะ2วันกว่าๆถ้าผมไม่ส่งก็มี3วันแหละเมื่อวานผมก็เลยขับซาเล้งไปส่งนะเพิ่นก็เลยไปถึงบ้านญาติโดยที่ไม่ได้ค่ำนะท่าน ก็ถือว่าเราก็ได้บุญนะทุกท่านช่วยเท่านี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะพี่น้องเอ้ยเราช่วยเยอะกว่านี้ก็ไม่ได้ วันนี้ก็มีข่าวดีนะมีข่าวดีนะครับ จากผู้ใหญ่ใจดีนะ จากคุณป้ารัตยาเนาะ ครับ มีข่าวดีนะ ผู้ใหญ่ใจดีจากคุณป้ารัตยานะทุกท่าน มอบเงินให้เอาไปซื้อนมให้เด็กนะทุกท่าน
โอ้แล้วเจอ
มอบเงินให้เอาไปซื้อนมให้เด็ก ผมเห็นได้ยินข่าวดี ผมก็รีบไปเลย เพราะว่าสงสารเด็กนะทุกท่าน นะครับ สงสารหมดแหละนะ เดี๋ยวรีบไปนะ ไม่รู้จะอยู่หรือเปล่านะ เพราะว่าเห็นเพิ่นบอกว่าเพิ่นจะไปหาญาติอยู่สองที่นี่แหละ ภาวนาให้อยู่แล้วกัน <coughs> ผมจำได้อยู่นะทุกท่าน บ้านเพิ่นที่ไปส่งเมื่อวานนี้จำได้อยู่ เดี๋ยวไปดูว่ายังอยู่ไหม ภาวนาให้เพิ่นยังอยู่นะ เด็กจะได้มีนมกินนะ เด็ก 1 ขวบนะทุกท่าน ใครจำได้บ้าง เมื่อวานน้องเขาบอกชื่ออยู่ คอมเมนต์มาบอกหน่อย ผมลืมแล้ว เดี๋ยวเราก็รีบไปมอบเงินให้นะทุกท่าน <coughs> เมื่อวานนะ พ่อค้าแม่ขายอยู่ตรงนี้ก็ใจดีมากเลยให้ขนมนะ นี่ ร้านตรงนี้ใจบุญนะทุกท่าน ให้กันคนละถุงสองถุงเมื่อวานนี่นะ จอดพักอยู่ตรงนี้นะ ไป ระยะทางไกลเติบอยู่เลยพี่น้องเอ้ย 10 กว่ากิโล ว่าจะขี่ซาเล้งมานะตอนแรก เพราะว่าแดดมันร้อนเหลือเกิน แดดมันร้อน และอีกอย่างก็ไกลหน่อยนะ เราก็เลยขี่รถยนต์ไปนะ วันนี้ เอารถเก๋งไป ก็เป็นข่าวดีถึงสี่ชีวิตนะ เอา บนความโชคร้ายก็ยังมีคนแบบใจดีนะทุกท่าน เห็นแล้วก็น่าเห็นใจ น่าสงสารนะครับ มอบเงินให้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปมอบให้เลย เพื่อเพื่อจะได้เป็นค่าใช้จ่ายนะครับ ในการเดินทางไปหาญาติอีกเนาะ <coughs> อ่ะ โอเคครับผม ขออนุญาตขับรถก่อนนะทุกท่าน อีกไกลอยู่พอสมควรนะ สวัสดีครับ